ขอเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติทุกท่านกรุณายืนขึ้น
เอสลีกภูมิภาคดิวิชั่นสอง สองพันสิบสี่ โซนภาคตะวันออกเฉียงเหนือคู่ที่ห้าสิบเป็นการพบ ยูไนเต็ดทำประตูแรกขึ้นนำโดยผู้เล่นหมายเลขยี่สิบสี่เรวัตโยธาภักดี หนึ่งประตู
ช่วงที่ผ่านมาเราก็ได้มีโอกาส เป็นเจ้าภาพ
ครับ
ในส่วนของกีฬาเยาวชนแห่งชาติ
ศรีสะเกษเกม
นะครับ มีทั้งด้านบวกด้านลบมีมืดมีสว่างมีขาวมีดำ ทุก
หมดเวลา
มองเกมนี้หน้านี้เป็นไงบ้างครับโค้ชครับ
ก็ เราเตรียมพร้อมมามา นัดนี้มามานานมากครับ เพราะว่าเจอทีมโค้ชของผมเองด้วย พี่วินเนี่ยเป็นโค้ชเก่าผมครับแล้วมาเจอพี่วินก็ได้เรียนรู้แท็กติกอะไรจากพี่เขาเขาเยอะครับ แล้วก็ โชคดีที่ที่วันนี้ที่ยังเสมอเสมอได้ครับ ก็ขอบคุณนักเตะทุกคนครับ แล้วก็กองเชียร์ที่ตามมาเชียร์ ก็ ขอให้แมตช์หน้าเตะในบ้านนะครับ เชิญเอ่อ เอ่อกองเชียร์มหาสารคามมาเชียร์เยอะครับ รับรองว่าเล่นเล่นสนุกครับครับผม
เกมในวันนัดนี้เป็นไงบ้างครับโค้ชครับ
ก็ อ่าก็ คิดว่าอยากได้สามแต้มแต่ว่าเด็กมันมุ่งมั่นเกินไป ก็มันทำให้ ลุกลี้ลุกลนเกินไป ก็เลย ทำประตูเกมการเข้าทำมันอาจจะขาดมันเกิน ไม่แม่น ก็ต้อง ไปปรับปรุงแก้ไข
มีอะไรจะฝากถึงแฟนบอลหรือฝากถึงกรรมการในจุดนี้บ้างครับในแมตช์นี้
กรรมการผมดูแล้วมันไม่ค่อยจะ ทันเกมเท่าไหร่ไม่ ไม่เข้าข้างหรือโอเคไม่เป็นไรแต่ว่า คือไม่ทันเกม ก็ ฝากว่าต้อง กรรมการแต่ละนัดต้อง ว่าจัดให้ให้ให้ต้องดูนิดนึงเรื่องการตัดสินเรื่องอะไรพัฒนา ทุกอย่างพัฒนาแล้วกรรมการก็ต้องพัฒนา นะครับแล้วก็เรื่องแฟนบอลอาจจะ อยากเห็น อยากได้สามแต้มในบ้านแต่ว่าบางครั้งมันก็ ยากหน่อยเพราะว่ามัน ก็ต้องใจเย็นๆนะ ก็ผมฝากว่าให้เชียร์กันต่อไปนะครับก็ฝาก
ตอนนี้มีความมั่นใจไหมครับว่าเราจะเล่นแชมเปี้ยนลีกครับ
อ่าตอนนี้ก็ ยังยากอยู่แต่ว่าเราก็จะพยายามเพราะว่าบอลทุกแมตช์ทุกนัด ผมก็ต้องการที่ชนะเพื่อมีโปรไฟล์มีอะไรใครไม่อยากชนะฟุตบอล แม้แต่กองเชียร์ก็โอเค ก็ถือว่า เขาอยากชนะก็ถึงมีตะโกนมีอะไรผมก็ไม่ว่านะครับ